สวัสดีค่ะวันนี้เจอกับนุ้ยและพี่หนึ่งอีกเช่นเคยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ร้านแตงโมคาร์ของเรานะคะ วันนี้นะคะนุ้ยกับพี่หนึ่งบอกเลยว่าเอารถมา summer sale จริงๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ปรับราคาลงหลายหมื่นบาทมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับ Toyota Camry นี้เดี๋ยวจะให้พี่หนึ่งมารีวิวให้ดูค่ะสำหรับคันนี้เป็น 2.0 ใช่ไหมคะพี่หนึ่ง
ใช่ครับเป็นตัว 2.0G นะครับตัวนี้ก็เป็นรถปี
ค่ะ
2013 ใช่ไหม
ปี 13 ใช
นะปี
่
3 สีบรอนซ์เงินนะครับ
ค่ะ
มันทำให้รถดูใหญ่มากนะครับดูนะครับดูใหญ่มากนะครับรถ
ถูกต้อง ใช่ไหมดูกว้าง
Camry นะคันนี้ก็เป็นรถปี 2013 499,000 บาทวันนี้เราจะไม่ขายนะ
ค่ะ โอ้แล้วเราจะขายเท่าไหร่
รถสักเท่าไหร่ดี เราจะขายสัก 459,000 บาท
40,000
ใช่ครับ
พี่หนึ่งขอเจ้านายยัง
ลดไปเลยครับ 40,000 นะครับก็คันนี้นะครับได้อะไรบ้างนะครับ1ได้
<laughs>
body ตัวถังเดิมนะครับแล้วก็ยางมาดูยางก่อนยางรู้สึกว่าจะเพิ่งเปลี่ยนมานะครับปี
ค่ะ ไปเลย
2023 นะครับ
ค่ะได้ยางใหม่ปี 23
ยางใหม่4เส้นเลยนะครับโอ้ยสติ๊กเกอร์ยังแปะไว้อยู่นะ ก็แสดงว่าเปลี่ยนจากที่เรานะครับ
ใช่ค่ะ
เราจัดเปลี่ยนให้นะครับยางใหม่4เส้น
ค่ะ
นะ
เดี๋ยวมาดูด้านในกันหน่อยค่ะ เข้ามาอย่างแรกเลยภายในก็คือสีครีม
ไล่สลับ ใช่ครับ
แล้วเป็นไฟฟ้าคู่หน้า และที่สำคัญตรงนี้ยังปรับได้ด้วย
ใช่ปรับได้ปรับได้
นุ้ยสามารถ control ให้กับคนนั่งข้างหน้าได้ด้วย นี่ นะ
นะครับมันจะเป็นโทนแบบสว่างสว่างนะครับสะอาดนะครับแล้วก็ดูพรมตรงนี้
ใช่ พี่หนึ่งกุญแจอยู่ไหนคะ
พรมไม่มีสกปรก
แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ สามารถปรับ control ได้ด้วย ไมล์
ใช่ครับ
90,000 โลเท่านั้นค่ะ ลูกค้าค่ะสำหรับ Camry 2.0G ปี 2013 กับราคาปรับลดไปเลย 40,000 บาท เหลือแค่ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ
นะครับดูตามทรงตามซอกนะครับเดิมนะครับไม่มีขยับนะและไมล์ 90,000 โลต้องบอกก่อนนะครับอ่ะมาแล้วครับมาดูบั้นท้ายของเขาดีกว่า
ใช่ค่ะ
ทำไมบั้นท้ายของเขานะครับรุ่นนี้นะครับมันถึงโด่งกว่ารุ่นก่อนนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้นะครับน่าจะต่ำตูดจะโด่ง
นี่ ค่ะ
เพื่อในการที่เวลาขับขี่ใช้ความเร็ว มันจะทำให้เกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะครับก็เลยตูดมันก็เลยต้องโด่งนะครับ
จะทานหมดหรือเปล่าเอ่ย
แล้วนี่นะดูนะครับ Toyota Camry นะไล่โดยโครเมียมนะครับไฟก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับข้างหลังก็กว้างนะครับ
ใช่ค่ะ
คนลงไปนอนได้ประมาณ 2-3 คนนะครับ
2-3 คนเลยเหรอ
ใช่ใช่ นะ
นะคะ มาดูเลยนะคะ ที่ถอดอะไหล่นะคะ
เดิม
ทุกอย่าง
ๆนี่นะครับ
นี่ นะคะอุปกรณ์
ใช่ครับ
ครบทุกอย่างค่ะใครอยากได้คันนี้นะคะรีบติดต่อนุ้ยกับพี่หนึ่งได้เลยและ Camry ของเรานะคะ 2.0 ปี 2013 เราไม่ได้มีแค่สีเดียว
ใช่ครับ
เรามีสีเทาเทาเข้มบอลทองสีดำ ใช่ไหมพี่หนึ่ง
ใช่ครับ
เนาะหลายสีมากลูกค้าค่ะ
ถ้า บอลทองนะครับจอดข้างเล็กซัสนะครับ
นี่
คันนี้รู้สึกว่าไมล์น้อยที่สุดในเต็นท์นะครับ
ใช่
คันนี้ก็ประมาณ รถสภาพนะครับ 96-97% นะครับไมล์ 40,000 กว่าโล
ใช่ค่ะ พี่หนึ่งพามาดูเลขไมล์หน่อย
นะ
เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์หน่อยที่บอกว่าไม่ถึงแสนนะคะลูกค้ากล้าการันตีลูกค้าสามารถเช็คเลขไมล์ได้เลยนะคะตรงนี้ของเราขายของจริงขายของแท้
นี่นะครับ 96,000 นะครับ 96,000 โล
ค่ะ
สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับเพราะว่าระบบออนไลน์ของโตต้านะครับมันลิงก์กันหมดนะโกหกกันไม่ได้นะครับแล้วก็สภาพรถนะครับมาดูได้นะครับว่า
ค่ะ
90,000 กว่าโลสภาพรถสภาพนี้ได้ไหมพวงมาลัยได้ไหมเบาะฉีกขาดไหมนะครับมีอะไรชำรุดสึกหรอหรือเปล่านะครับฝาโปร่งเป็นไงอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูเลยค่ะตัวนี้ นี่ โอ้โห
นี่นะครับห้องเครื่อง ฝาโปร่งนะครับต้องมีสติ๊กเกอร์แปะไว้นะครับเป็นลักษณะนี้นะ ห้องเครื่องก็แห้งๆนะครับตอนนี้ก็ เอาฝาครอบออกไว้เฉยๆนะครับบางทีเด็กมันเพิ่งทำความสะอาดนะครับ
ใช่
เด็กเพิ่งทำความสะอาดนะครับเพราะว่าเรา รถมันเพิ่งมานะครับดูนะครับสภาพสวยๆสีตรงสีแต้มไม่รู้จะแต้มไปไหนนักหนานะครับเยอะแยะเหลือเกิน
สีแต้มจากโรงงานนะ
นะเขาเรียกว่า QC นะครับ
ใช่ค่ะเนาะยังไงใครสนใจนะคะไม่ได้มีแค่สีเดียวมีทุกสีที่ลูกค้าอยากได้สำหรับ Toyota Camry 2.0G ค่ะปี 2013 คันนี้ลดราคาเลยค่ะ 40,000 บาทเหลือเพียงแค่ 459,000 บาทเท่านั้นใครสนใจฝากเบอร์ติดต่อค่ะพี่หนึ่ง
095-952-5562 ครับผมชื่อหนึ่งครับ
ค่ะ เบอร์นุ้ยนะคะ 096-189-8698 ค่ะ
นะครับเช่นเดิมนะครับใครที่จัดไฟแนนซ์ผ่านกับร้านแตงโมคาร์นะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างใดนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็สำหรับร้านแตงโมคาร์นะครับเหมือนเดิมนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ